วันนี้จะมาทำตาสองชั้นค่ะ เพราะว่าตัวเองมีปัญหาหนังตาตก เนื่องจากที่ว่าอายุมันเยอะขึ้น เลือกที่นี่เลยเพราะว่าตอนที่แอดมินตอบคำถามอะค่ะ ตอบได้ตรงปัญหาของเรา ราคาสมเหตุสมผลค่ะ
อาการหนังตาบนเริ่มหย่อน ชั้นตาเดิมไม่ชัด ดวงตาดูอ่อนล้า ชั้นตาหลบในไม่เท่ากันสองข้าง ทำให้ใบหน้าดูไม่สดใส ดูรีวิวคุณหมอตั๊กผ่าน เฟซบุ๊ก เลยตัดสินใจมาให้เราแก้ปัญหา เคสนี้สวยเปลี่ยนทันทีตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดแผลเนียนสวยบวมช้ำน้อยมากๆ หมอตั๊กใช้เทคนิคแบบกรีดแผลยาว ตัดแต่งหนังตาส่วนเกิน พร้อมจัดเรียงไขมันบนชั้นตาให้ใหม่ สร้างแนวชั้นตาให้เหมาะกับกระบอกตาเดิม เย็บเทคนิค Double Lock ชั้นตา หลังทำเสร็จทันทีคนไข้ชอบมากๆ แก้อาการที่กังวลได้อย่างตรงจุด ดวงตาเปิด แก้อาการใบหน้าดูง่วง ให้สดใสขึ้นทันที ท่านใดมีความกังวล ต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องรอบดวงตา พบกับเราได้ทั้งสองสาขาวันนี้ กรุงเทพและพิษณุโลก และพบกันค่ะ
ความรู้สึกหลังทำนะคะ รู้สึกว่าตึงๆนิดเดียวค่ะ เจ็บแค่ตอนฉีดยาชา แล้วก็คุณหมอมือเบามากค่ะ แผลสวย ถูกใจค่ะ ชอบ